โนเนมแจกบัตรเข้างานมอเตอร์โชว์ฟรีๆง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์คลิปนี้บนหน้า Facebook ตัวเอง แคปส่งไลน์มาที่ @knowname ได้เลย เราจะทำการส่งบัตรไปให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ
พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ใครหาซีรีส์สาม BSI เหลือไมล์น้อย ซีดานสุดประหยัดน้ำมัน ดุกมาพร้อมกับซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี ครับ โฉม จี ยี่สิบ สวยๆ แบบนี้เลย M Sport จากโรงงาน ได้รถปี สองพันยี่สิบ ครับ เลขไมล์แค่ สามหมื่น น้อยมากๆ BSI ยังเหลือด้วยถึงเดือนกุมภาปี สองพันยี่สิบห้า หรือ หนึ่งแสน กิโล มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
ฝากระโปรงดึงสองครั้งยกขึ้นได้เลยนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะฮะไม่มีประวัติอุบัติเหตุนะครับ เนาะ สภาพห้องเครื่องทุกอย่างสมบูรณ์แน่นอนรถไมล์น้อยยังอยู่ใน BSI นะครับอย่างที่ดูพูดไปต้นคลิปเนาะเจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo เทอร์โบหนึ่งลูกนะครับคำว่า Twin Power Turbo เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบของ BMW นั่นแหละแต่จะเทอร์โบหนึ่งลูก สองลูก สามลูกแล้วแต่เขาเลย สแตมป์มาแบบนี้ทั้งหมดเนาะให้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด เครื่องนี้ก็มหาชนนะครับ ซีรีส์สามดีเซล ซีรีส์ห้าดีเซลนะครับ เอ็กซ์ สาม ก็ใช้เครื่องนี้ทั้งหมดเลย นั่นแปลว่าอะไหล่หาง่ายทนถึก ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ถังหนึ่งเนี่ย วิ่งได้เป็นพันโลอะเข้ากับสภาพสถานการณ์น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงในปัจจุบันเป็นอย่างดีนะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันต่อครับผม ดำๆดุๆกันไปนะครับสำหรับเจ้า สามสองศูนย์ ดี คันนี้เนาะสภาพสีก็ตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกริ้วรอยน้อยมากๆ มีนิดหน่อยตามการใช้งาน ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะ เซ็นเซอร์หน้าหลังพร้อมกล้องมองหลังนะครับ กันชนหน้า M สวยๆแบบนี้เลยมีระบบช่วยถอยจอดแล้วก็มีช่วยถอยทางตรงด้วยนะ คือเผื่อว่าตรงเข้าไปเป็นทางตันแล้วถอยออกเนี่ยเขาทำการให้ระยะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับล้อ M Multi Spoke สวยๆนะครับ ขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยางหน้า สองสองห้า ยางหลัง สองห้าห้า สภาพยางยังดีนะครับ ผมยังใช้ได้อีกนะ ยางเป็นยางติดรถนะ นะฮะ ข้างๆมี Badge M นะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ มี Smart Key หรือที่ BMW เรียกว่า Comfort Access ที่มือจับนะครับ ผมก็เข้าออกรถสบายๆนะฮะ มีให้ทั้ง สี่ อันเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับทรงตัว L เป็นเส้นแบบนี้นะฮะซึ่งหลายๆคนก็แซวว่าโอ้โหมันช่างเหมือน City หนึ่งจุดศูนย์ มากๆเลยนะครับก็ใช้คำว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นแรงบันดาลใจให้รถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อแล้วกันนะครับท่อไอเสียออกสองขวามือก็จะมี Badge สามสองศูนย์ ดี แบบนี้มีระบบเตะเปิดเตะปิดครับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ พกกุญแจไว้แกว่งเท้าไปข้างใต้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ของด้านหลัง เอี่ยมๆเลยครับ เบาะหลังพับได้นี่ฮะมีมือดึงตรงนี้นะครับ สามตอนนะฮะ ก็เผื่อว่าใครจะใส่สัมภาระ เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากกระเป๋าเดินทางนะครับกรณีเดินทางสองคนนะเนาะหรือว่าเอาน้องหมาใส่ท้ายรถไว้แล้วก็ปูไว้ยาวๆเลยเดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับผม กับการตกแต่งด้วยสีดำพร้อมหนังสีน้ำตาลนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Memory เบาะ ปลดล็อกล็อกรถนะฮะปรับกระจกต่างๆนะครับ เปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ ช่องใส่ขวดน้ำใส่สัมภาระนะฮะก็คือ พอเป็นรหัส จี ยี่สิบ เขาก็เพิ่มพื้นที่ใส่ของมาเพิ่มขึ้นให้ดูเบาะสวยๆแล้วก็บิดบิดแบบ ปุ่มไฟอ่ะไม่มีแล้วนะเป็นสวิตช์กดเอานะครับก็ดูไฮเทคเพิ่มขึ้นนะครับ สภาพเบาะสภาพคอนโซลสวยๆไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับร้อนมากๆเลยกุญแจก็จะเป็นทรงเรือใบแบบนี้นะครับปลดล็อกล็อกรถเปิดปิดฝาท้ายเนาะ ขออนุญาตวางแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทกัน เอาเป็น จี ยี่สิบ ย้ายมาอยู่ตรงคันเกียร์ ไม่แปลกถ้าใครจะหาไม่เจอนะครับ เวลาสับสนนะฮะมีรถหลายๆคันในบ้านบางคันก็อยู่ซ้ายพวงมาลัยขวาของคอพวงมาลัยบางคันก็อยู่ตรงนี้บางคันก็อยู่ตรงกลางช่องแอร์นะครับงงกันไปเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย multifunction นะครับแบบ M นะ ทางซ้ายก็เป็น Cruise Control ตามสไตล์เลยคือ บี เอ็ม เขาจะไม่ค่อยพยายามเปลี่ยนอะไรไม่อย่างนั้นคนแบบดุกก็จะหลงไปหลงมาเนี่ยนะฮะ ขวาก็จะเป็นมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวา ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะฮะพวงมาลัยปรับเป็นแบบ manual นะยังไม่ได้ไฟฟ้า กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน เดี๋ยว ขอโทษครับ นิดนึงฮะเห็นชัดๆ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับก็ สามหมื่น โลนะฮะไมล์น้อยมากๆอ่ะโอเค สภาพกระจกทุกอย่างคอนโซลอยู่ในสภาพสมบูรณ์แน่นอนเนาะรถมันอยู่ใน BSI มันถูกดูแลโดยศูนย์ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้มี gesture นะ ไม่ได้เหมือน ซีรีส์ห้าที่ว่าเอานิ้วหมุนๆแล้วเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเอามือปัดแล้วเลื่อนหน้าจอ อันนี้ก็เป็นทัชสกรีนเฉยๆนะครับ แอร์สามโซนนี่ ปรับ อุณหภูมิปรับความแรงลมได้แยกกันซ้ายขวาแล้วก็หลังนะฮะ ลงมานะครับ เป็นช่องใส่แก้วน้ำเนาะ iDrive นะครับ เขียนเขียนได้ทัชสกรีนได้ก็ครบเครื่องละ คันเกียร์นะครับ Auto Start Stop ปุ่ม Start Engine โหมดมีสามโหมดนะครับ ก็จะมีสปอร์ตนี่ นะฮะสปอร์ตก็กำหนดค่าสปอร์ตได้อีกนะ Comfort นะครับ แล้วก็ Eco Pro ไว้ใช้ตอนรถติดๆอยากประหยัดน้ำมันให้ใช้อันนี้ คือถ้าใครอยากจะประหยัดน้ำมันแบบประหยัดสุดๆ ก็ขับ Eco Pro อย่างเดียวเลยนะฮะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมปุ่ม Auto Hold นะฮะ ค่อนข้างครบนะครับ แต่ว่ากล้องไม่ได้สามร้อยหกสิบนะ กล้องได้กล้องหลังอย่างเดียว ที่วางแขนนะครับ สภาพเบาะที่นั่งข้างคนขับสวยๆ หลายๆท่านก็จะชอบเบาะ M เพราะว่าเนี่ยมันมีที่รองต้นขาตรงนี้ที่มัน เลื่อนออกได้นะครับ ถ้าคนตัวสูงๆเนี่ยจะชอบนะครับ โอเค พูดถึง feeling การขับขี่ดีกว่า ขับสนุกประหยัดน้ำมัน นี่คือนิยามของ สามสองศูนย์ ดี เลย ประมาณว่าขับไปเถอะ มันประหยัดน้ำมันสุดๆอยู่แล้ว แล้วก็อัตราเร่งดีมากๆด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านี่ถือว่าเพียงพอนะครับ กับการใช้งานทั้งเร่งแซง ทั้งใช้งานทั่วไปขึ้นเขาลงเขาได้ทั้งนั้น ประหยัดจริงๆใช้คำว่าประหยัดโคตรๆนะฮะสำหรับ เครื่องดีเซลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวไปดูหลังรถกันครับ ผมว่าสภาพเบาะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ที่วางขาเนาะ ใช้คำว่า เหลือเพิ่มขึ้น จาก โฉมที่แล้วคือ เอฟ สามสิบ นะครับ ลุกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหนัก เก้าสิบ นะฮะ ก็ตัวอ้วนๆอย่างดูก็ยังนั่งได้สบาย นะครับผม โอเค ช่องเก็บเอกสารต่างๆ ก็ยังยืดสมบูรณ์ดีนะครับผมว่าแหละรถใหม่มันน้อยมันใหม่ นะฮะ นี่ไงปรับแอร์ด้านหลัง แล้วก็มี ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องนะครับ รวมไปถึงนี่ปลั๊กจุดบุหรี่อีกหนึ่งช่อง ก็จะชาร์จ power bank ชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จอะไรก็เต็มที่นะครับผม บ้านไหนมีเด็กๆก็ชาร์จ iPad นะฮะ โอเคครับผม จุดยึดเบาะเด็กมีให้ สองตัวนะครับผม อ่ะก็ด้านหลังได้สองตัว ช่องใส่แก้วน้ำ พร้อมที่วางแขนนะครับ แล้วก็ยังไม่พอคือ นี่ครับ มันสามารถเอาลงมาได้ เผื่อว่า ต้องการจะหยิบของด้านหลัง หรือเปิดให้น้องหมา ได้รับแอร์ด้วยนะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค นั่งสบายๆ ก็แน่นอนแหละ จุดเด่นของ สามสองศูนย์ ดี ก็คือ มันเป็นเครื่องดีเซลที่ประหยัดน้ำมัน มันเป็นซีดานลำดับที่สองเนาะใช้คำว่าลำดับที่สองกันเพราะว่าตอนนี้มันมี สองสองศูนย์ ไอ เข้ามานะครับ ก็คือลำดับที่สองก็คือขนาดกลางนะครับผมที่ยังไม่ได้ใหญ่มาก ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับผมหาที่จอดง่ายล้านเก้าห้าห้า ได้ซีรีส์สาม BSI กับ warranty เหลือ คุ้มๆครับ เดี๋ยวไปสรุปกันว่า เจ้า สามสองศูนย์ ดี คันนี้เหมาะกับใครครับ เรียบร้อยกันไปนะครับ กับซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี จี ยี่สิบ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ทวนกันก่อน ได้รถปี ยี่สิบ นะ เลขไมล์แค่ สามหมื่น BSI เหลือถึงกุมภาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือ หนึ่งแสน กิโล เรียกได้ว่า ใช้ได้อีกสบายใจยาวๆ พร้อมกับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง แน่นอน ใครที่อยากได้ ซีดานประหยัดน้ำมันมากๆ ย้ำว่ามากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ประหยัดเฉยๆ ประหยัดน้ำมันมากๆจริงๆสำหรับ เครื่องยนต์ดีเซลของ BMW บล็อกนี้นะครับผมใช้งาน สี่ถึงห้า คนแต่หลักๆแล้ว สี่ คนอย่างที่ดุกลองนั่งข้างในเนาะนะฮะออปชั่นเต็มๆนะครับพร้อมใช้นะฮะ BSI เหลือก็คือ Worry Free มีอะไรก็เข้าศูนย์นะครับ Warranty ก็จัดการดูแลให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง BSI ก็ดูแลให้นะครับ สวยๆ พร้อมใช้แบบนี้นะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรหาน้องแจมได้เลย น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็บัตรมอเตอร์โชว์ยังมีแจกนะ เพราะว่ามอเตอร์โชว์ยังมีถึงวันที่สองนะครับ เราก็ยังพอมีบัตรเหลือนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอยากร่วมกิจกรรมนะครับ ทำตามวิธีที่เราลงไว้ในคลิปได้เลย วันนี้ทุกขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ